Milos Teodosic point guard รุ่นใหญ่ตัวตายตัวแทนคริสพอลจากเซอร์เบีย แม้ว่าจะต้องเสีย point guard ระดับเทพอย่างคริสพอลไปให้กับฮิวสตันร็อกเก็ต LA Clippers ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยการเซ็นสัญญากับ Milos Teodosic การ์ดรุ่นใหญ่วัย 30 ปีจากประเทศเซอร์เบีย กับ skill การจ่ายบอลระดับเทพและส่วนสูง 195 เซนติเมตร มิลอสถูกรับเลือกให้อยู่ใน All Euro League Team หรือ 10 อันดับผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุโรป และยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น MVP ของลีกยุโรปในปี 2010 อีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ในช่วงที่เขาอายุเพียงแค่ 22 ปี เขาสามารถช่วยทำให้ทีมชาติเซอร์เบียคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันยูโรบาสเกตได้ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาต้องไปแพ้ให้กับทีมชาติสเปน ซึ่งในปีนั้นพอกาซอได้รับรางวัล MVP ต่อมาในการแข่งขันฟีบ้าเวิลด์คัพ 2014 แม้ว่ามิลอส ทีโอโดซิชจะช่วยให้ทีมทำได้เพียงแค่เหรียญเงิน แต่เขาก็ถูกรับเลือกให้อยู่ในกลุ่มผู้เล่น All Tournament Team หรือกลุ่มผู้เล่นที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้น และในการแข่งขันครั้งล่าสุดของโอลิมปิก เขาสามารถพาทีมเซอร์เบียเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ด้วยการเอาชนะทีมออสเตรเลียอย่างขาดลอย แม้ว่าจะต้องไปแพ้ให้กับทีมสหรัฐอเมริกาก็ตาม แม้ปัจจุบันมิลอส ทีโอโดซิชจะอายุเข้าเลข 3 แล้ว แต่ว่าผลงานในการเล่นของเขานั้นดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในการแข่งขันในลีกยุโรปที่ผ่านมาเขาสามารถพาทีม CSKA Moscow เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายด้วยสถิติการเล่นที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา 16 แต้มและ 7 แอสซิสต์ทำให้ปัจจุบันเขาได้รับโหวตจากโค้ชใน NBA ว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกที่ไม่ได้เล่นใน NBA ในปี 2016 อย่างไรก็ตามสื่อยังคาดว่าเขาคงไม่สามารถที่จะทดแทนคริสพอลได้แบบ 100% แต่ด้วย IQ บาสที่สูงและสไตล์การจ่ายที่ไม่เหมือนใครทำให้ถูกจับตามองว่าอาจจะเล่นคู่กับดเวนจอร์แดนและเบลค กริฟฟินได้อย่างสมบูรณ์แบบในเร็ววัน หากชอบใจโปรดกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ